สวัสดีค่ะทุกคนนะคะหนูอิงซัสนะวันนี้กลับเข้าสู่ซีรีส์ดูแลตัวเองช่วงใส่บิกินี่อีกแล้ว ซึ่งเราจะมาพูดถึงเรื่องความเนียนของก้นบอกเลยว่าสำคัญมากเวลาใส่ชุดว่ายน้ำใส่บิกินี่หรือแม้แต่กางเกงขาสั้นคือแบบถ้าก้นเราไม่เรียบเนียนขาหนีบดำคล้ำอ่ะมันจะทำให้เราแบบความมั่นใจลดลงไปเยอะมาก ดังนั้นต้องจัดการ อย่าให้ก้นดำมาสกัดดาวรุ่งเรา คืออันนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องที่คนคอมเมนต์มาถามตรงๆเนาะ แต่ว่าปิ๊งจะบอกเลยว่าปิ๊งได้รับ ดี เอ็ม เรื่องนี้เยอะมากว่าทำยังไงให้ก้นเนียน มีสิวที่ก้นไหม หรือว่าแบบก้นมันสากทำยังไง คือเยอะมากจริงๆ อาจจะเป็นเพราะว่าปิ๊งลงรูปบิกินี่บ่อย คนก็เลยอาจจะแบบอยากรู้เคล็ดลับอะไรแบบนี้ ซึ่งเคล็ดลับไม่มีอะไรเลย ปิ๊งแค่เป็นคนแบบดูแลตรงนั้นใส่ใจตรงนั้น ก็เลยทำให้ไม่ลืมที่จะบำรุง พวกการทาครีมสครับอะไรต่างๆอ่ะ ปิ๊งไม่ได้ทำแค่แขนขานะ ปิ๊งทำตรงก้นด้วย คือให้ความสำคัญกับก้นเหมือนบริเวณตรงอื่นเลย แล้วก็จะบอกว่าครีมที่ใช้ที่ตัวกับที่ก้นอ่ะคนละตัวกันนะทุกคน เพราะว่าก้นเราต้องการการบำรุงที่เข้มข้นนิดนึง ปิ๊งจะใช้เป็นครีมสำหรับทาตรงนั้นโดยเฉพาะเลย ก็คือเป็นของ Nakiz นะทุกคน ตัวนี้ Nakiz Lively Butt ตัวนี้หลักๆเขาจะช่วยเรื่องรอยดำจากสิว ก้นดำ ขาหนีบดำ รักแร้ดำ คือทาได้หมดเลยตรงแบบผิวในที่ลับอะแล้วก็นอกจากเพิ่มความกระจ่างใสตัวนี้เขายังช่วยลดสิวเกิดซ้ำที่เดิมๆได้ด้วย ใครที่สิวชอบขึ้นตรงก้นอะปิงอยากให้ลองเลย คือปกติปิงไม่ได้สิวขึ้นตรงก้นบ่อย แต่ว่าพอดีเพิ่งเริ่มมาออกกำลังกาย แล้วกางเกงมันอับ มันก็เลยแบบมีขึ้นบ้างเป็นเรื่องปกติ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ช่วยได้ดีมากๆ คือเรื่องความเนียนนุ่มของก้นเรา คือใครเป็นไหมตรงก้นมันจะมีความสากมากๆ บริเวณที่แบบสัมผัสกับพื้นเวลาเรานั่งอะคือตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกัน เพราะว่าปิงเป็นคนชอบใส่ขาสั้น แล้วมันจะมีแบบความสากๆตรงแก้มก้นของเรา get ไหม แต่ว่าพอเนื้อครีมเขามันเข้มข้นมากๆอะทุกคน พอทานี้ไปเรื่อยๆ มันก็จะทำให้ตรงนั้นนุ่มขึ้น แบบนุ่มขึ้นมากๆจริงๆอะทุกคนปิงชอบตรงนี้เลยอะแต่ถึงจะเข้มข้นเขาก็เกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมไวนะทุกคนไม่เหนียวเหนอะหนะเลย เขาจะเป็นกลิ่นแบบว่าแป้งๆหอมๆอะไรอย่างเงี้ยปิงแนะนำให้ warm เนื้อก่อนค่อยทานะทุกคนมันจะทาง่ายขึ้น คืออยากให้คนที่ก้นสากๆอะได้ลองดูมากปิงแนะนำเพื่อนไปหลายคนแล้ว อีกอย่างหนึ่งของตัวนี้คือเขาทาได้หลายส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นก้นขาหนีบรักแร้ข้อศอกอะไรแบบเนี้ยเข่าได้หมดเลย ตรงไหนที่คล้ำๆด้านๆนะทาไปให้หมดเลย ไม่ต้องมีหลายตัวใช้แค่Nakiz ตัวเดียวจบอ่ะจริงๆใช้ชีวิตง่ายขึ้นมากหลังจากมีตัวนี้แบบเอะอะทาเอะอะทาคือตรงไหนดำปิงทาหมดคุ้มมากหนึ่งหลอด แล้วก็อย่างที่บอกไปตอนต้น นอกจากทาครีมแล้วก็มีสครับผิวเหมือนกัน คือสครับผิวก้นเราเลย แล้วก็ปิงใช้ของเขาเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นตัว Nakiz Lively Scrub อันนี้บอกเลยว่าสครับเขาไม่เหมือนสครับตัวธรรมดาเลย เขาจะเป็น feel สครับกึ่งครีมอะทุกคนเอาไว้สครับตรงที่ลับโดยเฉพาะเลย เห็นป่ะว่าเนื้อมัน smooth แล้วตัวสครับก็ไม่บาดผิวเลย มันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนโยนมากๆ ไม่ทำให้เสียดสี ไม่ทำให้ดำคล้ำกว่าเดิม แนะนำมากๆให้ใช้ตัวครีมคู่กับสครับของเขา มันจะทำให้ก้นเราแบบเนียนกระจ่างใสขึ้นมากๆ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการบำรุงก้นของปิงตอนใส่บิกินี่นะทุกคน เราจะได้แบบมั่นใจขึ้น ไม่ต้องมากังวลมาระแวงว่าจะมีใครมาเห็นความดำความด่างแบบก้นสากๆของเราไหมเนาะแบบเราจะเชิดขึ้นเลยจริงๆทุกคน ผิวก้นเนียนใสไร้สิวแบบต้องลองจริงๆคู่นี้นะคะ Nakiz Lively Butt กับ Nakiz Lively Scrub อ่ะพูดมาขนาดนี้แล้วพิกัดต้องมา อันนี้เขามีขายทั้งในออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เลยทุกคนออฟไลน์ก็คือพวกตามห้างต่างๆ แบบ Watsons Boots EVEANDBOY อะไรแบบนี้ แล้วก็ถ้าออนไลน์ search คำว่า Nakiz Thailand นะทุกคนมีทั้งแบบใน Shopee Lazada Facebook TikTok แล้วเขาชอบมีส่วนลดแบบจุกๆด้วยลองไปดูกันนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครอยากให้ปิงมาป้ายยา มาบอกเคล็ดลับการดูแลตัวเองอะไรต่างๆ ลองคอมเมนต์มาดูนะฮะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ปิงด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย